พากันมาซอยกันเฮ็ดฝายจ้า ฝายชะลอน้ำ น้ำตกห้วยจันทน์เฮานี่แหละ เข้าฮ่มแหน่ติล่ะค่ะ
เพราะว่าน้ำหนักหลายอะนะ
เพราะว่ามันบ่ได้ ว่ามันตัวนั้นบ่มีอีกว่าบ่เคย ตัวนั้นมันนั่นนะ
นาบ่มีน้ำ แต่ว่ายังมีแหน่อยู่
อยากย้อมหัวอยู่ เออ กินข้าวแล้วจะออกไป
ชมธรรมชาตินำกันเด้อจ้า ได้ยินอยู่จ้า ได้ยินอยู่จ้า จ้า โอ้ย ลม ลม ลมบ่อยๆ เย็นๆ นี่ และธรรมชาติบ้านเฮา ในเมืองบ่มีได้เบิ่งได้นี่ เออ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มาเฮ็ดซอยกันจ้า